เนี่ยเพื่อจะให้เข้าใจสักกันว่าต่อไปเนี่ยเขาเฮ็ดจังไหน นะครับที่เขาถูกคัดเลือกมาเนี่ย เขาที่ต้องเฮ็ดตามเพิ่น ต้องเฮ็ดตามเพิ่นนะครับ ผมใช้คำว่าต้องเฮ็ดตามเพิ่นเพราะว่าเขาถูกคัดเลือกมาแล้ว ต้องเฮ็ด บ่เฮ็ดบ่ได้เลยครับบ่เฮ็ดบ่ได้
บ่เฮ็ดบ่ได้
บ่เฮ็ดบ่ได้เด้ ต้องเฮ็ด แล้วที่ แก้งข้อเฮ็ดอยู่ขนาดนี้ก็คือบ้านโคกลาม บ้านโคกลาม นะครับตำบลนาหนองทุ่มอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดนี่แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเป้าหมายเป็นแบบใดนั้นบ้านโคกลามเนี่ยผมก็บ่เคยไป แต่ว่าเว้าให้ฟังก่อนว่าที่ บ้านหนองไร่ถูกคัดเลือกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ กลับไปหลังจากที่เขามีการมาอบรมแล้ว3 มื้อเนี่ยที่ต้องไปจัดตั้งเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองไร่ให้ได้ ต้องเฮ็ด ต้องบ่ได้ก็ต้องได้ บ่ได้ก็ต้องได้นะใส่ผู้ใหญ่ เจ้าเป็นผู้ใหญ่แม่นบ่ นี่แหละตัวผู้ใหญ่นี่แหละ ตัวสำคัญนะ ฉะนั้นใครเป็นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านยกมือนะครับ ผมจะได้รู้ เดี๋ยวจะเข้ามือลงอยู่ทั้งนี้ทั้งนี้ ทั้งนี้3ทั้งนี้5ทั้งนี้4เป็น9ใครเป็นคณะกรรมการกุ้มออมทรัพย์ยกมือ ชุดเดียวนี้ตีอีกอ่ะ ใครเป็นคณะกรรมการกวจ นักกัน ใครอยู่กันว่าท่าน คันบ่แม่นน้ำกันเนี่ยจะมีปัญหานะครับบ่แม่นมาแล้วตั้งได้เบิดเด้ มาทุกปี ไปแล้วก็ตั้งบ่ได้ก็มี แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็ว่าให้ฟังแล้วว่าต้องตั้งให้ได้ เพราะพวกเจ้าเนี่ยถือคือขึ้นทะเบียน นะครับตั้งแต่มื้อนี้แหละเป็นต้นไป บ้านหนองไร่เนี่ย ก็จะถือขึ้นทะเบียนว่าเป็นหมู่บ้านที่เป็น ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเนื่องจากว่า ได้รับงบประมาณมาจากกรมการพัฒนาชุมชน ได้รับมานะครับ ซึ่งอำเภอแก้งคร้อเนี่ยได้หนึ่งหมู่บ้านมันมี100กว่าหมู่บ้านเห็นไหม ได้แค่หมู่บ้านเดียว เท่าที่ผมรู้นะครับของจังหวัดชัยภูมิจะได้ มาในปีนี้เนี่ย2หมู่บ้าน คือ2อำเภอ อำเภอหนึ่งก็คืออำเภอแก้งคร้ออำเภอที่2ก็คืออำเภอเนินสง่าซึ่งเนินสง่าเนี่ยจะมาเบิ่งงานมืออื่น นะครับมาเบิ่งอื่นแล้วก็จะได้เห็นรูปแบบเดียวกัน ทีนี้ อันนี้คือว่าให้ฟังว่า ต้องเฮ็ด บ่เฮ็ดบ่ได้ครับบ่เฮ็ดบ่ได้ พวกผมก็คือกัน อันนี้ว่าเรื่องหมู่ผมก่อนบัดนี้ พอเรื่องหมู่สิให้ฟัง ปี52เนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนมีโครงการนี้เป็นโครงการเริ่มแรกให้จัดตั้งเป็นสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน จังหวัดชัยภูมิมี16อำเภอ 1,600 กว่าหมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านที่โชคดีที่สุดคือบ้านโศกหมู่ที่10พัฒนาการอำเภอทั้ง16อำเภอไปประชุมพัฒนาการอำเภอคอนสวรรค์ยกมือขึ้นว่า อำเภอคอนสวรรค์เนี่ยสิขอเป็นหมู่บ้านแรกเพื่อที่สิดำเนินการนี้บ่ได้มาถามพวกผมจ้าเม็ด
ยกมือเลย
ยกมือเอาเลยอบรมกับบ่ได้อบรมคือพวกเจ้า
ไว้หลายแท้
อบรมกับบ่ได้ไปอบรมนะครับพวกผมบ่คือพวกเจ้านะ
คือบ่คือกันอยู่เด้อค่ะ
บ่คือครับ ปี52เนี่ย ตั้งเป็นสถาบันการจัดการเงินทุนโดยบ่มีรูปแบบ บ่มีรูปแบบครับมีตั้งแต่ไลฟ์มีแต่สื่อ แล้วก็ให้หมู่บ้านเฮ็ดเอง แล้วก็ต้องเฮ็ดให้ได้ ต้องเฮ็ดให้ได้ พัฒนาการจังหวัดเนี่ยลงมานอนอยู่ในหมู่บ้านของผมเนี่ย2 คืน มาพาเฮ็ดอันนี้นะ มาพาเฮ็ดเรื่องสถาบันนะ แต่ว่าหากบ่มีเงินมาให้ บ่มีเงินมาให้แต่ว่าพวกเจ้าเนี่ยสิมีงบประมาณ นะครับก็สิดีกว่าผมพวกผมก็เฮ็ดเพราะว่าได้ถูกคัดเลือกแล้วนะครับก็เฮ็ด แบบตามความเข้าใจเจ้าของเฮ็ด ว่ามันดีๆนะครับว่ามันดีๆตั้งวันที่16กันยายน2552เปิดเป็นสถาบันการจัดการเงินทุนรูปเต็มรูปแบบโดย มีท่านพนักงานจังหวัดเป็นประธานในการเปิดศูนย์ยัง ไง มาเต็ม